ละครชีวิตรัก รักพยากรณ์ตอนที่สี่ ชัยยศมาช่วยบัวบงกชทำความสะอาดบ้าน เขามาที่นี่บ่อยๆ เพราะอยู่กับเธอแล้วสบายใจ คุณบัวเดี๋ยวผมช่วยคุณทำความสะอาดบ้านนะ จะดีเหรอคะ คุณชัยยศเป็นแขก ให้มาทำความสะอาดบ้านแบบนี้ บัวไม่สบายใจ ผมมาอาศัยข้าวคุณกินตั้งหลายมื้อ ผมแค่ช่วยคุณทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ถือว่ามากไปหรอกครับ ผมเกรงใจด้วยซ้ำเวลามาขอข้าวบ้านคุณกิน ขอบคุณนะคะ งั้นเรามาช่วยกันทำดีกว่า เสร็จแล้ว บัวจะทำของหวานอร่อยๆให้กินนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ ชายหนุ่มช่วยเธอถูบ้าน กวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน เหมือนคนเป็นแฟนกัน ส่วนหญิงสาวเองก็ทำของอร่อยๆมาให้เขากินเป็นประจำ มีเสียงกริ่งดังขึ้นที่หน้าบ้าน หญิงสาวชะงัก ชะเง้อคอออกไปมองเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ ใครก็ไม่รู้มากดกริ่งหน้าบ้าน เดี๋ยวบัวไปดูเองนะคะ มาหาใครล่ะคะ ชัยยศอยู่ที่บ้านนี้ไหมคะ อยู่ค่ะ คุณเป็นใครล่ะคะ ฉันเป็นแฟนคุณชัยยศ ฉันได้ยินข่าวว่าเข้ามาที่นี่บ่อยๆ เช้าถึงเย็นถึง มาทั้งวัน บางทีก็ดึกดึกดื่นดื่นถึงจะกลับบ้าน ฉันก็เลยอยากจะมาดูว่า ชัยยศเข้ามาอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่า อ๋อ คุณนี่เองอ่ะ คุณเบียร์แฟนคุณชัยยศใช่ไหมคะ คุณชัยยศเคยพูดถึงคุณให้ฉันได้ยินค่ะ วันนั้นที่เห็นพวกคุณมาดูบ้าน ฉันเห็นแค่หลังคุณไวๆ ก็เลยจำหน้าไม่ได้ คุณชัยยศอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวฉันไปตามให้นะคะ ฉันขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ จะได้ดูบ้านด้วยว่าสวยสักแค่ไหน ทำไมชัยยศถึงได้ติดใจมาที่นี่บ่อยๆ ตามใจค่ะ เข้าไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ชัยยศ คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันได้ยินว่าคุณมาที่นี่แทบจะทั้งวัน ผมมาดูบ้าน อยากจะรู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นยังไง ตกแต่งแบบไหน น่าอยู่หรือเปล่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อบ้าน คุณไม่ง้อ ไม่โทรหา แต่กลับมาขลุกอยู่ที่นี่เนี่ยนะ คุณจะให้เบียร์คิดยังไง ผมไม่ได้คิดอะไรกับเขานะ ผมกับคุณบัวเราเป็นแค่เพื่อนกัน ต่อไปผมอยากจะซื้อบ้านที่นี่ เราก็จะเป็นเพื่อนบ้านกับคุณบัว ผมก็แค่ผูกมิตรกับเธอเอาไว้ แต่คุณมาอยู่กับเขาตั้งแต่เช้าจรดเย็น บางวันก็ดึกดึกดื่นดื่นถึงจะกลับ คุณจะให้เบียร์คิดยังไง ผมก็แค่แวะมาหาเขามาหาเพื่อนกินข้าว กับบัวผมอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ผมก็มา แปลว่าอยู่กับเบียร์ไม่สบายใจงั้นสิ ทำไมคุณไม่ไปหาเบียร์ ทำไมไม่โทรหา ไม่ง้องอน ที่เมื่อก่อนแค่เบียร์งอนไม่พูดกับคุณชั่วโมงเดียว คุณก็จะเป็นจะตายแล้ว ผมจะไม่ไปจนกว่าคุณจะมีสติ ก็ได้ เบียร์จะไม่ทำอีก เบียร์จะไม่ทำแล้วไอ้น้ำพุบ้าบอนั่น เบียร์จะเอาเงินมาดาวบ้าน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะคะชัยยศ คุณแน่ใจนะ ว่าจะไม่ไปทำบุญที่มันเกินตัวแบบนั้นอีก แน่ใจค่ะ เบียร์สัญญา อะไรที่คุณไม่ชอบ เบียร์จะไม่ทำ เบียร์สัญญาว่าจะไม่ทำบุญมั่วซั่ว ทำบุญแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง โอนเงินให้เขาทีละสามแสนสี่แสนอีกแล้ว เอาเถอะ ถ้าคุณสัญญาว่าคุณจะเลิกพฤติกรรม เชื่อหมอดูหมอเดาอย่างที่ผ่านมา ผมจะยอมเชื่อคุณสักครั้งกลับมาคืนดีกับคุณ แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะเบียร์ ถ้าเกิดมีครั้งต่อไปอีกแล้วก็ ผมว่าความสัมพันธ์เราคงต้องจบกัน ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะชัยยศที่ให้โอกาสเบียร์ แล้วทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีคบกันอีกหน ส่วนจอยเองก็เดินปลีกเข้ามาหาบัวบงกชซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน อย่าคิดว่าจะแย่งแฟนเพื่อนฉันไปได้นะ บัวบงกช บัวไม่เคยคิดจะแย่งคุณชัยยศมาจากแฟนของเขาเลยนะคะ เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน คุยกันถูกคอก็เท่านั้นเอง โถ่เอ้ย แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ผู้หญิงที่เอาตัวเข้ามาพัวพันกับผู้ชายที่เขามีแฟนแล้ว ทั้งที่รู้ว่าเขามีแฟน มันไม่ใช่คนดีนักหรอกนะ แต่เราเป็นแค่เพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะคะ บัวบริสุทธิ์ใจ บัวกับคุณชัยยศไม่ได้คิดอะไรกันเลย อย่ามาเล่นละครตบตาฉัน ฉันดูหล่อนออก คนอื่นอาจจะดูไม่ออก ชัยยศอาจจะดูไม่ออก แต่ฉันดูออกอย่า มุกที่หล่อนใช้ฉันก็เคยใช้มาก่อนแล้ว อย่ามาใส่ร้ายบัวนะคะ ไม่งั้นคุณจะโดนแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท ฉันละเบื่อกับอีพวกเมียน้อยจริงๆ ชอบนักใช่ไหมที่กินน้ำใต้ศอกคนอื่น ชอบนักใช่ไหมที่เป็นเมียน้อยเขาเนี่ย ไงแก กลับมาคบกับนายชัยยศ ครบหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงล่ะ แกกับแฟนแกน่ะ ก็โอเคนะแก ดีอยู่ ตั้งแต่กลับมาคบกันใหม่ ฉันกับเขาก็พยายามปรับตัวกัน จนตอนนี้เรามีความสุขมาก นั่นเป็นเพราะแกกำลังจะทำน้ำพุต่างหาก แค่คิดจะทำ ดวงของแกก็เริ่มดีขึ้นแล้วเห็นไหม แก ฉันคงทำน้ำพุกับแม่หมอไม่ได้แล้วล่ะ อะไรนะ แกว่าไงนะ อยู่ๆมาบอกว่าทำไม่ได้เอาตอนนี้เนี่ยนะ ตอนที่แม่หมอเขาไปติดต่อช่าง ไปติดต่อ พวกสินแสอะไรต่างๆมาหมดแล้วน่ะ ถ้าเกิดฉันทำน้ำพุกับแม่หมอชัยยศเขาจะเลิกกับฉัน ถ้าแบบนั้นจะมีประโยชน์อะไรที่ฉันจะทำน้ำพุขึ้นมาล่ะ ฉันรักชัยยศ ฉันขาดเขาไม่ได้ จอย แกช่วยไปคุยกับแม่หมอให้ฉันหน่อยสิ ไม่ได้นะแก แกจะมายกเลิกง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ฉันแจ้งแม่หมอไปแล้วว่าแกตอบตกลง เขาก็จ้างคนมาออกแบบบ่อน้ำพุพิเศษให้แก แล้วไหนจะจ้างคนงาน จ้างอะไรต่อมีอะไรอีกล่ะ ตอนนี้ฉันเอาเงินไปดาวบ้านแล้ว ฉันไม่มีเงินเหลือเลย ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องหามา ไม่อย่างนั้นฉันเสียหน้ากับแม่หมอแน่ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วจะมีหน้าพาแกไปทำบุญกับแม่หมออีกได้ยังไง แล้วฉันจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ เงินที่ฉันมีฉันก็ให้ชัยยศไปหมดแล้ว ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องหามา ของเก่าแกมรดกของแก ญาติญาติของแกก็เอาให้ตั้งเยอะไม่ใช่หรอ แกก็ไปขายมาสักชิ้นสองชิ้นสิ เบียร์คิดหนัก เครียดมากด้วย หญิงสาวเอารถไปขายเพื่อเอาเงินมาให้กับแม่หมอสร้างบ่อน้ำพุขึ้นมา เบียร์ รถคุณไปไหนเหรอ ผมไม่เห็นคุณขับมาตั้งหลายวันแล้ว อ๋อ รถเบียร์เสีย เบียร์เอาไปซ่อมนะคะ ไม่เป็นไร งั้นผมไปรับไปส่งคุณเองก็ได้ ขอบคุณนะคะชัยยศ ถ้าไม่ได้คุณเบียร์ก็คงแย่ ไม่เป็นไร ก็เราสองคนเป็นแฟนกัน ผมไปรับไปส่งคุณมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เอ่อ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ รถของคุณถึงจะซ่อมเสร็จ ยังไม่รู้เลยค่ะ ก็คงอีกสักระยะ ต้องขอรบกวนนะคะ แต่ว่าวันไหนที่ชัยยศไม่สะดวกก็บอกกับเบียร์ได้ เดี๋ยวเบียร์นั่งแท็กซี่ไปทำงาน ไม่เป็นไร มันอาจจะไกลอาจจะคนละทาง แต่ถึงยังไง คุณกับผมเราก็เป็นแฟนกัน มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องดูแลคุณอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะชัยยศ หญิงสาวรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องโกหกคนรัก วันหนึ่งเขาก็ต้องรู้แน่ว่าเธอแอบเอารถไปขายเพื่อมาทำน้ำพุนั่น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ